สวัสดีครับ Ban Cuckoo Thailand วันนี้ พามาชมการติดตั้งนาฬิกากุ๊กกูนะครับ ระบบกลไก ตั้งแต่ Open Box เลยนะครับว่า เราจะติดตั้งยังไงบ้าง บางท่านอาจจะไม่กล้าใช้นาฬิกากุ๊กกูแบบกลไก เพราะว่ากลัวการติดตั้ง จะยุ่งยากไหม เราลองมาชมกันนะครับ เปิดกล่องมานะครับ แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับในการแพ็ค รุ่นนี้เราก็จะ เอาพวกที่ปิดไว้ออกเลยได้เลยนะครับ ตัวนี้กันกระแทกเฉยๆนะครับ ตัวนี้แผ่นเพนดูลัมนะครับ พร้อมกับคู่มือ ส่วนนี้เป็นตุ้มเหล็กนะครับ อันนี้กันกระแทก กันกระแทก ก่อนอื่นเลยเราก็ยกตัวนาฬิกาออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เอาตัวนี้ออก สังเกตได้นาฬิกาตอนนี้เขาตั้งอยู่ที่ 12 นาฬิกานะครับ ที่ประตูนก จะมีโดนล็อกไว้อยู่เห็นไหมครับ จะมีการล็อกอยู่เราเปิดก่อนเลยก็ได้ อันนี้ก็เปิดเลย คราวนี้ก็แขวนที่นำไปแขวนที่ผนังเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้ยังมีจุดที่เขาล็อกไว้หลายจุดนะครับ เช่นที่โซ่ตรงนี้ก็เหมือนกันเขาล็อกไว้อยู่ เดี๋ยวไปแขวนเลยครับ ด้านหลังนี้จะมีรูเห็นไหมครับ เราจะยึดที่รูนี้นะครับ แขวนนาฬิกาที่รูนี้ รูนี้สำหรับการใช้นิ้วเปิด ฝาเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะเปิด ก่อนที่จะทำการ แขวนผนังนะครับ เราต้องเปิด ฝาหลังออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เปิดฝาหลังมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ เราจะต้อง ทำการดึงสลัก ตัวที่เขาปิดกันหีบเปิดไว้นะครับ ดึงออกเลยนะครับพวกนี้ เห็นไหมครับ จะมี2อัน เพราะว่าเนื่องจาก2อันนี้แยกกันอยู่ แค่นี้เองครับในส่วนของตัวนี้ จะดึงแค่อันนี้ออก ส่วนที่ ชุดตีตรงนี้เหล็กตีตรงนี้มีกระดาษเราก็นำกระดาษนี้ออกนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ตอนนี้ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดฝานี้นะปิดตัวล็อกนี้นะครับ ปิดนิดเดียวก็ได้ แล้วก็ นำแขวนผนังเลยครับ ตอนนี้นาฬิกา ตั้งแขวนกับผนังแล้วนะครับ ตอนนี้จะเหลือขั้นตอนการปลดโซ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู การแกะ ชุดล็อกโซ่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นภาพ ด้านล่างนะครับ เรากำลังปลดตัวล็อกโซ่แล้วนะครับ เขาจะมีลวดล็อก กระดาษ เป็นถุงกระดาษนะครับ แล้วก็ปล่อย พอโดนปล่อยพอมันคลายล็อกแล้วเราก็ปล่อยลวดออกมาได้เลยครับ ปล่อยลงพื้นเลยครับปล่อยให้กองพื้นเลย ปล่อยออกมาแล้วนะครับ แล้วคราวนี้เราก็ทำการ เอาลวดที่ คล้องเข้าไปในโซ่4จุดนี้นะครับ ออกนะครับค่อยๆลูดออกนะครับถ้ามีปมเราก็ต้องคลายออกก่อนนะครับ อย่างระมัดระวังนะครับ ตอนนี้เอาออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลวดล็อกโซ่ เส้นนี้นะครับ เราก็ออกเก็บคราวนี้ เป็นการแขวนลูกตุ้มเลยครับ ซึ่งอยู่ในกล่อง ลูกตุ้มของรุ่นนี้เขาเก็บมาไว้ในกล่องนี้เลยนะครับ เป็นกล่องกระดาษเลย3ตุ้มเรียงกันเลยนะครับ ทั้งหมด3ตุ้ม ตุ้มเหล็ก หนัก 1.5 กิโลกรัมนะครับหรือ 1,500 กรัม 3 ตุ้มอย่างหนักเลยนะครับ3ตุ้มนี้ ซึ่งเราจะนำไปแขวนที่ ใต้ ฐานนาฬิกาเมื่อจุดเมื่อกี้ที่เราทำการถอดนะครับ ไปชมกันครับ ตอนนี้เราได้ลูกตุ้มมาแล้วนะครับเราจะทำการแขวน มีตะขออยู่นะครับมาคล้องในรูนี้นะครับ แขวนตรงกลางก่อนก็ได้ ซ้ายขวาก่อนก็ได้ครับแล้วแต่ ไม่ต้องตกใจนะครับมันค้างอยู่นะครับ ตอนนี้เราแขวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเพนดูลัมนะครับ เพนดูลัมก็คือชุดนี้ที่เขาแพ็คไว้นะครับ เราก็นำออกมาเลย เอาแมนนวลออกนะครับตอนนี้ เพนดูลัมมีแล้วนะครับ เพนดูลัมจะแขวนอยู่ด้านนี้นะครับ มองเห็นไหม ตรงนี้นะครับของเกี่ยวไว้ได้เลยตรงนี้มันจะมีตะขอเกี่ยวนะครับ อันนี้ เกี่ยวเข้ากับ ด้านหลังชุดนี้เลยนะครับที่นิ้วชี้อยู่นี้ แล้วก็ปล่อยแกว่งได้เลยครับ ตอนนี้นาฬิกาก็พร้อมการทำงานแล้วนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่การ ตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาเราก็ใช้การหมุนเข็มยาวนะครับ สมมติว่าตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 10 นาทีนะครับ เราก็จะหมุน เข็มยาวเนี่ยครับไปเรื่อยๆ แล้วก็ ปรับมาที่ 10 นาฬิกา แค่นี้เองครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นครับเป็นการ ติดตั้งนาฬิกากุ๊กกู แบบกลไกนะครับตัวนี้8วัน3ตุ้มนะครับ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ครับ หากมีข้อสงสัยอะไรในการติดตั้ง คอมเมนต์มาหรือว่าติดต่อสอบถามได้ครับ ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับขอบคุณครับ